สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดปังตอแล้วก็มีดลาบนะครับเหล็กแหนบนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งหมดนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำนะครับ ปังตอราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีดลาบนะครับวันนี้จัดโปรไปเลยครับราคาสี่ร้อยบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทสี่ร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดปังตอนะครับน้ำหนักดีมากนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปติดใจนะครับสับกระดูกนะครับกระดูกหมูกระดูกข้อเองได้เลยนะครับ นี่ ราคาสามร้อยห้าสิบบาท ความยาวของใบมีดโดยประมาณนะครับอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่สามนิ้วนะครับอย่างเล่มนี้อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สันนี่ค่อนข้างจะหนานะครับ สันอยู่ประมาณหกมิลครับ มาดูเล่มนี้นะครับ นี่ความยาวอยู่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ สามจุดหนึ่ง นะครับ สันเล่มนี้น่าจะอยู่ที่เจ็ดมิลเลยนะครับ เล่มนี้อยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูมีดลาบนะครับ มีดลาบนะครับความยาวโดยเฉลี่ยนะครับ ความยาวโดยเฉลี่ย อย่างเล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะครับ ฟังชื่อก็คือใช้เป็นมีดลาบทำครัว อเนกประสงค์นะครับฟันไม้ได้นะครับ ฟันไม้ได้ จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมใช้รีวิวนะครับฟันไม้นะครับเอาอยู่เหมือนกันนะครับใช้ได้ ตั้งคมมาค่อนข้างดีนะครับแต่ยังไม่เคยลองไม้ไผ่แต่ลูกค้าบางคนไปลองไม้ไผ่ก็เอาอยู่อยู่เหมือนกันนะครับ เล่มที่สอง สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วเล่มที่สอง ใบกว้าง สองจุดสี่ เนี่ยใบนี้ยาวแล้วก็กว้างด้วย ก็ราคาสี่ร้อยบาทนะครับ เล่มที่สาม สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสอง สันก็ประมาณนี้ครับ ห้าหก มิลนะครับ กำลังพอดีนะครับ เล่มนี้จะยาวสุด เดี๋ยวมาดูเล่มที่สี่ ดูเหมือนจะยาวเหมือนกันนะครับเล่มที่สี่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ สองจุดสอง สวยด้วยนะครับ ทำครัวเดินป่าได้นะครับมาใครสนใจนะครับมีดปังตอนะครับ ปังตอเหล็กแหนบราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีดลาบเหล็กแหนบ ราคาสี่ร้อยบาทนะครับ ทั้งสองเป็นราคาที่พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ